อ้าวไหนว่าเป็นลูกคุณหนู ทำไมมาจ่ายตลาดเองละจ๊ะ
นอกจากจะสกปรกแล้ว ยังต้องมาเสวนากับคนชั้นต่ำอีก
นี่ เธอว่าใครชั้นต่ำ
คนที่เดินมาคุยกับฉันก็ มีแค่เธอคนเดียวไม่ใช่หรอ แต่ฉันจะว่าหมาที่ไหนอะ
ปากแบบนี้เดี๋ยวก็โดนตบไปวันก่อนหรอก
ฉันเนี่ยนะ โดนเธอตบ ประสาท ช่างเถอะฉันไม่เสียเวลามาคุยกับเธอฉันรีบ
นี่ เธออย่าคิดนะว่าเธอแอ๊บต่อหน้าคนอื่นแล้วจะไม่มีใครรู้ ฉันเนี่ยแหละจะหาหลักฐานมาแฉเธอเอง
ฉันเนี่ยนะ แอป
ก็ใช่นะสิ ต่อหน้าผู้ชายทำเป็นแอปอ่อนแอ แต่คนอย่างเธอหลอกฉันไม่ได้หรอกนะ นี่คุณหนูสร้างภาพ และฉันขอเตือนไว้เลยนะว่าอย่ามายุ่งกับไม้เด็ดขาดเพราะว่าไม้เป็นของฉัน
นี่ หยุดสักทีได้ไหม ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าเธอเป็นใครมาจากไหน และเรื่องที่เธอกำลังพูดเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร ฉันขอบอกให้เอาบุญนะ ว่าถ้าฉันเป็นนายไม้อะไรนั่น ฉันก็คงไม่เอาผู้หญิงปากตลาดมารยาททรามอย่างเธอมาทำเมียหรอก อ๋อ หรือถ้าฉันจะเอาขึ้นมาจริงๆ คนอย่างเธอ ก็สู้ฉันไม่ได้หรอก จำไว้ ไม่ต้องทอนค่ะ
ไม่ได้ ไม้จะหลงผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้ ต้องทำให้ไม้ตาสว่างสักที เฮ้ย
BUGABOO INTER